ช่วงเวลาจากนี้ไป ขอเชิญรับฟังรายการ ทิดบ้วนชวนคุยยามเย็น สนับสนุนโดยบริษัทสหายเกษตรจำกัด เครื่องหมายตราปิรามิดยึดมั่นคุณภาพ มั่นคงคุณธรรม
เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นสูตรคีเลตจำเป็นมากสำหรับต้นพืช เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นอัตราการใช้น้อยฉีดพ่นให้กินทางใบ พืชผัก ไม้ผลต้นข้าวดูดซึมกินไวได้ผลผลิตสูงคุณภาพสวย เฟสตริลอนธาตุอาหารเสริมสูตรคีเลต
จากบริษัทสหายเกษตรจำกัด
ปุ๋ยตราปิรามิด ปุ๋ยตราปิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพนาข้าวพืชไร่ไม้ผลไม้ดอกไม้ประดับเติบโตงอกงามสมใจเมื่อใช้ปุ๋ยตราปิรามิด ปุ๋ยตราปิรามิดเพิ่มพูนผลผลิตพิชิตความหิวโหยของพืช เกษตรกรไทยทั่วทุกทิศใช้ปุ๋ยตราปิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพของสหายเกษตร
ท่านผู้ฟังแฟนๆรายการที่เคารพครับ ท่านกำลังฟังเสียงทิดบ้วนบางประมาอดิศักดิ์บ้วนกิยพันธ์นะครับ เรื่องที่เราจะคุยกันในวันนี้ ก็เป็น เรื่องราวของการตอบปัญหาแฟนรายการนะครับ วันนี้แฟนรายการถามปัญหามาบอกว่าอย่างนี้ครับ บอกว่าการกำจัดมด ที่มาขึ้นต้นพริก จะกำจัดอย่างไรดีคะ เออ ทีนี้ก็ต้องถามว่า ทำไมมด มันถึงมาชอบขึ้นต้นพริก คำตอบก็จะเป็นว่า เพราะว่าพริกของท่าน มีเพลี้ย นะจะเป็นเพลี้ยอ่อนดูดกินที่ยอด แล้วก็ทำให้ยอดเนี่ย มีลักษณะ ใบย่นย่น หงิกแบบย่นย่น นะครับ อ่าแล้วก็บางครั้งก็มีเพลี้ยแป้ง สรุปความว่า เป็นเพราะว่ามีเพลี้ย มดมันถึงมา เดินไปเดินมาอยู่บนต้นพริก ถามว่ามดกับเพลี้ย มันมีประโยชน์อะไรกัน มันก็มีประโยชน์ตรงที่ว่า ไอ้เจ้ามดเนี่ย บางทีมันก็คาบพวกเพลี้ยแป้ง จากต้นหนึ่งไปยังอีกต้นหนึ่ง เป็นพาหนะพาไป นะ แล้วมดมันได้ประโยชน์อะไร มันได้น้ำหวาน จากการที่เพลี้ยนั้นปล่อยลงมา บ่อยครั้งที่เราจะเห็นว่า ต้นไม้ที่มีเพลี้ย เราจะเห็นว่ามันจะมีใบสีดำๆอันนั้นก็เกิดจากราดำเนี่ยเข้ามารบกวน คราวนี้สารกำจัดมดนี่ โอ้ยก็สบายๆครับ คาบาริล แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็เอาอยู่ นะคิวเทอร์ก็เอาอยู่ นะครับไม่ยากเย็นอะไร แต่กรณีที่ หลายคนบอกว่าการฉีดกำจัดมด โดยที่โดนมดตัวไหนหรือมดตัวไหนได้ยา มดตัวนั้นก็จะตายไป แต่ว่า ไอ้ตัวที่ไม่ได้มา มันก็ไม่ตาย เดี๋ยวนี้ในวงการเกษตรเราเนี่ย คนคิดค้นเรื่องยาเขาก็เก่ง เขาทำไง เขาก็เอายา มาเคลือบ นะฮะน้ำตาล แล้วก็ มดนิสัยเนี่ยมันจะคาบ มันก็จะคาบไปเผื่อเพื่อนมัน แต่ว่าแทนที่เขาจะให้มด โดนสารชนิดนี้แล้วก็ตายเลยทันทีไม่ตายทันทีครับ นะเขาก็คำนวณ ลักษณะ ของสารที่ที่ว่าเนี่ย แล้วก็กะว่าให้มดเนี่ยอย่างน้อยแกเดินไปถึงรังนะ แล้วพอไปถึงรังมด นะฮะ มดพรรคพวกที่ไม่ได้มาปรากฏตัว ก็ได้รับเหยื่อพิษนั้นด้วย ก็เลยทำให้มดเนี่ยหายไปทั้งรัง นะครับหายไปทั้งรัง แต่ว่า บางคนบอกเออจริงนะเคยทดลองใช้ เอาเหยื่อพิษมาล่อ นะฮะชนิดที่ว่าตายกลังเนี่ย ซึ่งเดี๋ยวนี้เขาก็ใช้ในครัวในอะไรต่างแม้กระทั่งในสวน นะครับสมัยหนึ่งเนี่ยใน แปลงของ แก้วมังกร แก้วมังกรมีเพลี้ยแป้งเยอะ ใช้กันเยอะครับ นะแล้วก็หายไปพักหนึ่ง คนบอกหายไปมาอีกแล้วอาจารย์ ทำไมมันมาอีก อันนี้มดใหม่ มดอพยพ เพราะฉะนั้นปราบมด ก็ไม่มีหมดนะ ทีนี้ถามว่ามดเนี่ย นอกจากเป็นอุปสรรคในการพาเพลี้ย มาให้กับพืช กระจายไปอย่างที่ต่างๆแล้วเนี่ย ไอ้มดตัวร้ายที่ ชนิดที่เรียกว่ามันดุ คือมดแดง นะแต่ที่ท่านถามมานี่น่ามดขึ้นต้นพริกน่าจะเป็นมดคันไฟธรรมดานะครับ แต่ถ้ามดแดง หลายคนบอกโอ้นั่นน่ะสิอาจารย์ มันฉีดไม่ไหวเพราะว่า บางทีมันอยู่บนต้นไม้เนี่ย นะแล้วก็ มันมันเยอะหมดเลย นะครับจะฉีดยังไงไหว ไม่ต้องฉีดครับ ถ้าเผื่อท่านเจอมดแดง นะ มาทำรังที่ไม้ผลของท่าน นะครับและก็ เรามองมดแดงเป็นศัตรูนะแต่ว่าเดี๋ยวผมจะพูดว่ามดแดงไม่เป็นศัตรูก็มีนะ มดแดงเป็นศัตรูเนี่ย เราทำงานไม่ได้ครับ เวลาเราไปทำงานมันจะมาตายยั่วเยี้ยแล้วเราก็จะมือเนี่ยเผลอไปโดน นะครับไปโดนตัวมดแดง เสร็จแล้วมดแดงพอถูกเราบี้ตายไปโดยรู้ตัวไม่รู้ตัวก็แล้วแต่ มันก็จะส่งกลิ่น เขาเรียกกลิ่นเตือนภัยถ้าไปลองดูก็ได้ มดทุกตัวนี่จะหนวดกระดิกไปหมด แล้วมันก็จะวิ่งกรู มาหากลิ่นเตือนภัย ที่เราทำให้มดแดงตายแล้ว แล้วมันจะลุมกัดเรา เพราะฉะนั้น ถ้าเผื่อท่านเจอมดแล้วจะไปตัดแต่งกิ่งไม้จะไปทำอะไรทำไม่ได้เนี่ย ให้ทำแบบนี้ครับ ให้เอา ชายผ้า หรือเศษผ้า ผู้แบบบ้านๆก็ผ้าคีริ้ว นะ เอามาจุ่ม นะครับ เอามาจุ่มสารคาร์บอริล แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ หรือจะเป็นคิวเทอร์เนี่ย จุ่ม แล้วก็เอาไปพาด นะจุ่มให้เปียกนะฮะแล้วก็ ยาผสมน้ำแล้วเอาผ้าเนี่ยจุ่มพอจุ่มเสร็จแล้วก็เอาผ้าเนี่ย ไปพาด ไว้กับกิ่งไม้ต้นไม้ ที่มีมดแดงเยอะแยะ นะครับ มดมันก็จะมากินน้ำ แล้วมันก็จะได้รับยา พรุ่งนี้ มาดูเลยฮะ โคนต้นมะม่วงต้นไม้ผลของท่านที่มีมดแดงขึ้นเยอะแยะเนี่ย มันจะนอนตายกันเกลื่อนหมด <laughs> ไอ้วิชานี้นี่ ผมได้มาจากเฮียซงนะ เฮียซงเป็นใครเฮียซงก็เป็นเจ้าของร้านเคมีเกษตรแห่งหนึ่งซึ่งปัจจุบันก็โอนให้ลูกหลานไปดำเนินการแล้ว นะครับ ก็ปรากฏว่า อ่ามันก็ จะนอนตายกันเกลื่อน เพราะว่าเฮียส่งเขาไปเที่ยวสวนผม ก็บอกโอ้ยสวนอาจารย์มดแดงเยอะ ก็บอกทำอย่างนี้อย่างนี้ แต่ตอนนั้นเขาแนะนำโฟลิดอน นะยาฆ่าปู ยาฆ่าแมลงด้วย นะแต่จริงๆแล้วยาฆ่าแมลงอะไรก็ได้ เอามาจุ่ม แล้วเราก็พาดเอาไว้ที่ กิ่งที่ต้น อันนี้คือมุมมองของมดในแง่ของการเป็น ศัตรู ที่ก่อให้เกิดปัญหาในสวน แต่ว่าในปัจจุบันเนี่ย อาจารย์ที่คณะวรรณศาสตร์เขาก็ทำพิพิธภัณฑ์มด จำแนกมด นะฮะอะไรก็เป็นประโยชน์ในแง่การศึกษา พี่น้องภาคอีสานหรือหลายพื้นที่ ที่เขานิยมกินไข่มดแดง เขาก็มีการเพาะเลี้ยง มดแดง นะ เพาะเลี้ยงมดแดง แล้วก็ อย่างนี้มดก็ไม่ใช่ศัตรูแล้ว มดก็เริ่มเป็นแมลงที่มีประโยชน์ เป็นแมลงเศรษฐกิจ นะครับทีนี้มดเนี่ยมันมีพวกนะ มดฝูงหนึ่งกับอีกฝูงหนึ่งบางทีมันเข้ากันไม่ได้ ผมเคยไปเจอครั้งแรกที่ยโสธร ไปกินลาบ ที่จังหวัดยโสธรโอ้โห เห็นมดแดงสองรังมันกัดกันเนี่ย แล้วตายทั้งคู่ ไอ้มดตัวที่ไปกัดมดตัวอื่นมันกัดเข้าที่เอวนะ เสร็จแล้วตัวแล้วไอ้ตัวมดตัวนั้นมันก็ ติดอยู่ที่ปากแล้วสุดท้ายมันก็ตาย ต่อมาก็มาเจอที่ ต้นมะม่วงที่บ้านผมที่สุพรรณ แต่ปรากฏว่าวันรุ่งขึ้นมาดูตายครับตายทั้งคู่ นี่เขาบอกว่า อย่ามีนิสัยดุร้าย เหมือนมดแดง แต่ให้อยู่กันเป็นสังคม เหมือนมด เพราะมดมันมีราชินีมดมดทหารมดงานอะไรก็ว่ากันไปนะครับ เนี่ยเพราะฉะนั้น แต่ถ้านิสัยดุร้ายเหมือนมดแดงนั้นก็ไม่ดี เพราะฉะนั้นมุมมองของมดเป็นอย่างไรก็สุดแท้แต่ แต่ว่าถ้าเป็นมดตามบ้าน แสดงว่า มันต้องมีอาหาร เวลาเราชอบเอาขนมไปกินในห้องนอนกินขนมปังแล้วมันก็มีการ เขาเรียกว่า หลุดล่วงอยู่เนี่ย เดี๋ยวมดมาแหละ นะครับนี่ก็ปัญหาในบ้านมันก็มีเยอะนะ อย่างบ้านผมเนี่ยคราวหนึ่งเรื่องนี้ก็มีแฟนท่านหนึ่ง ก็ถามถ่ายมาเหมือนกัน คือเรื่องมดเนี่ยเดี๋ยวนี้ไม่มีไม่มีปัญหาเพราะว่าผมใช้เหยื่อล่อเป็นซองๆเดี๋ยวนี้ก็จะขายซองละสามสิบบาท นะฮะแล้วก็แนะนำว่าให้เอาน้ำมัน น้ำมันพืชมาเคลือบมาใส่ด้วยเพื่อให้มันติดไปกับตัวมด นะครับอ่ะอันนี้ก็เป็นวิธีปราบ คำถามของท่าน ในวันนี้นะครับ
เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นสูตรคีเลตจำเป็นมากสำหรับต้นพืช เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นอัตราการใช้น้อยฉีดพ่นให้กินทางใบ พืชผัก ไม้ผลต้นข้าวดูดซึมกินไวได้ผลผลิตสูงคุณภาพสวย เฟสตริลอนธาตุอาหารเสริมสูตรคีเลต
จากบริษัทสหายเกษตรจำกัด ปุ๋ยตราปิรามิด ปุ๋ยตราปิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพนาข้าวพืชไร่ไม้ผลไม้ดอกไม้ประดับเติบโตงอกงามสมใจเมื่อใช้ปุ๋ยตราปิรามิด ปุ๋ยตราปิรามิดเพิ่มพูนผลผลิตพิชิตความหิวโหยของพืช เกษตรกรไทยทั่วทุกทิศใช้ปุ๋ยตราปิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพของสหายเกษตร